แต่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 
ต้องให้คลิปหน่อย ใช่ต้องให้คลิปเราบ้าง
ถือกระปัง
มาทำด้วยกันนี่
ทำอะไรพี่ คือจังค่อยหน่อยเปียกตมนี่เราเว้ยพวกนี้แขนกับขาคนละสีเลยเนี่ย
งามแล้ว
ล้างออกเลยเนี่ย ลงเวทีคอนเสิร์ตพี่น้อง
นะครับ
ขั้นสียางยิงยางบนตัวหรอกต้องในนั่งรถกอล์ฟบอกเอิญรถยางกอล์ฟ รถยาง นั่งรถ ยางบนตัวครับ
ร้อยไร่
ตอนนั้นเราพากันไป น่าจะอยู่ตรง กลางๆนั้นกระเป๋าเปิดแล้วก็พูด ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ พี่ต้นถ่ายคลิปไว้สด
คลิปสิไม่ไลฟ์หรอกเราถ่ายด้วยกัน คันไล่บ่มีคนเบิ่งเฮา นี่มะขามมะขามเปีย ขามเปียขามเปีย
เอารูปไปดีกว่าครับ
เฮ้ยขามเฮิมบ่นี่
ทำแต่
เฮิมบ่นี่
ได้นี่
มันบ่ได้เป๊ะ
เฮิมบ่
มันเป๊ะมองใด
มะขามกลม
เฮิมเอาโลเท่าไหร่คะเนี่ย มี
นี่150 บาท
อันนี้
มะขามอะไรคะ
เฮิมด้วยนี่
200
หากินยากด้วยนี่ เอาครึ่งโลค่ะครึ่งโลเท่าไหร่
คือแพงเนี่ยมะขามเปีย
มาถ่ายรูปกันหน่อยเร็วๆเข้า
โล200
จะมาเต้นคนไทยแพง
ปันหน้ามา ปัน
เต้นคนไทยแพง
หน้ากัน พี่ต้นก็รถไปใส่อยู่ เดี๋ยวนะ
จำนึงได้เอาเนื้อเฮิมกัน เอามีกดหลายๆ
ตอนจาก
เอาแบบเฮิมๆใช่
ไม่ห้ามห้ามแต่
ไม่เอาสุก
มะขามเหิมเหรอคะแม่
ห้ามคงเป็น
เท่าไหร่
ได้80 บาทลูก
แถมให้หนูหน่อยอันหนึง สูหนูฝากได้ไหม
เขา ดีไร
มันละเขาไม่ได้กินของหรอก
นั่นจะสงสัยจะได้โหนรถกอล์ฟอีกแล้ว
หาเข้ามันยุคของ
ไม่ว่าจะที่ไหน
เฮ้ยทุกคน ไม่เคยมาขี่รถกอล์ฟอยู่นี่เคยแต่ขี่มอไซค์
ตอนนี้เราจะ มาเช่ารถกอล์ฟกันใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะมาเช่ารถกอล์ฟกันใช่ไหม
ไอ้ที่เราแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทำมา อย่าหายใจหายใจ มาคันเดียวไปหมดนะชั่วโมงร้อยเดียวเอามาร้อยก่อน เอา2 ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะ โอเคมาก่อน
ได้ไปร้อยเดียวก็เขาออกมาเขาก็จังใจ
โอเค
เอ
เพิ่นตัว
8 โมงครึ่งเป็นร้อยเดียวก่อนไอ้ประชาชนประชาชน
อแมนถ้ามันเกินก็ค่อยว่ากัน
ไม่ได้เอามาเลย
ประชาชนประชาชน
ไม่ได้เอามา
ตอนนี้ 2 โมง
ไม่ประชาชนเนี้ย
ไม่ได้เอามาเลย
25
ไอ้ปันปันนี้ประชาชนไหม
มันอยู่อีกกระเป๋าหนึ่ง
มี
เนี้ยเอาก่อน
เอาให้เขาถ่าย
เอาไม่ได้เอามา
อ่ะ
รูปนะ
แม่บัตรตำรวจคุณชัยพรเลยน่ะ
เออใช้ได้แต่เอาติดไว้มา
2 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่งชั่วโมงร้อยไง
เดี๋ยวนะ
ชั่วโมงร้อย8 โมงครึ่งนะเริ่ม8 โมงครึ่งอากาศเรา
8 โมงครึ่ง
เริ่ม8 โมงครึ่งน้องก็ใจดีเอาไปก็ได้คือ8 โมงครึ่ง
9 โมงครึ่งก็1 ชั่วโมง
ไป
10 โมงครึ่งก็2 ชั่วโมง
เอาสองคันเอาคันเดียวคันเดียวพอ ไปเลยมาขึ้นเลยคันเดียวพอไปเอามาโอเคแล้ว
เอาไปกินข้าวไป
เอาได้
สาวสาว
ได้
จ้าสาวๆมานั่ง
ไปขึ้น
สาวสาวมานั่งตรงนี้กัน
ไป ไอ้ต้นขึ้นกูไอ้ต้น
ขับดีๆนะ
ต้นมาต้นมา
ขับดีๆนะคะอย่าหัวสั่น
คนขับน่ะ
พี่มดขับดีๆนะ
ว่าอย่างนั้นพี่เอาขาการไว้กันเลย
คนขับคือกรุณาขับดีๆหน่อย
สาวๆพร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่
นะคะ
โอ้พี่ว่าวดูนะพี่เสียงแหบ
ะ ทุกคนดูนี่ค่ะเขาต้องเรียบร้อยเขาต้อง
นั่นเห็นว่าเราออกแล้วมาบอกได้ด้วย
เฮ้ยเนี่ยโมจะเสียง
แบบว่าหัวแตกเลย
ขับไปเลยไร
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวโอเค
จับข้างบนก็ได้ติด
ข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ไป
ไปทุกคนไปกินข้าว
โอ้ยไปเวียนหัว
โอ้ยแม่ไอ้ต้นเมื่อกี้ที่เราจอดรถอ่ะมันคิด150แต่มาถึงที่รถเนี่ย
โอ้ยเขาเคยนั่งอันนี้จะเคลียร์มานี่ เคยนั่งแต่มอเตอร์ไซค์ขับแต่มอเตอร์ไซค์เองหอนๆซะหรอ ไม่รู้นะว่ามี
รู้ว่าเป็นแบบเรื่องอยู่ที่นี่ ใจได้
ถามเพิ่ม
โอ้ย มันจะกลับกล้องเมื่อใดเนาะมันสูง แต่ถ่ายคลิปกลับกล้องก็ได้
ใช่แต่กระซังบอกว่าถ้าโทรศัพท์จะตก
รถหอนมีรถจักรยานไฟฟ้าไปกับแบกขึ้นรถก็จะเดินไปขั้นหนึ่งเนาะ
เนี่ยว่าอีกแล้ว
อ้าวเวลาไปนั่นไปนี่ตลาดใกล้ๆกับรถ ทำเป็น
ขับได้ผู้เดียวมันมวนตีไปซื้อผู้เดียว
เย็นเย็น
โอ้เรื่องปิด GPS เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายมาสั่น ซ้ายไปใส่ละค่ะ
สาวว่าไงจ๊ะ
ได้เลี้ยงสายอยู่เบิดมือ
โอ้ย
ไม่ใช่ไอ้ร้านมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ประมาณนี้
ยางมาเนี้ยใช่ใช่เดี๋ยวนี่เนี่ยตรงตึกเนี่ย
แมนประมาณนี่แหละ
เออใช่
ตึกนี่แหละที่เราเคยกินน่ะแล้วต้องจำให้ได้นะ
เนี่ยมุมนี้ไงมุมนี้ไงใช่ไหมมุมนี้ใช่ป่ะ
พูนพูนมุ้งพูน
มุมนี้ป่ะ
ใช่ใช่มุมนี่แหละ
ไม่ไม่
มุมนี้ไง
ไปอีกหน่อยนึงไปอีกหน่อยนึง
ไปเลยใช่ใช่
นี่ไงนี่ไงร้านนี้ไง
ใช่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 
ร้านนี้ไง
ใช่แล้ว
เก่งไหมเก่งไหมจำได้ใช่ไหม
ดูวุ่นวายบ่
นี่ไงร้านนี้ไง
เห็นแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เอามาตลาดตลาดกำลังแตกเลย
นี่ ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ร้านไหนนี่เหรอ
ขวาแล้ว
ตามสั่ง
โอ้ว่า
นี่ร้านนี้ไง
โอ้จอดใหม่แล้วนี่ขวางเขานี่นี่
มันมวนอ่ะนะเข้ามาวุ่นวาย
แค่นี้อ่ะ
เออใช่
คือมวน
ขวาแล้วเข้า
ใช่
โอ้ยแบตเตอรี่ต่ำตายแล้ว
มอไซค์นะ
ไหน
มากินข้าวก่อน
แบตเตอรี่เบิร์ด
เดี๋ยวจะเป่าลองกินทายก่อน
ต้องกินข้าวก่อนครับเอา
มา
เดี๋ยวท้ายแล้วเนี่ยท้ายหน้าโป๊กเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเขาไปนั่งก่อน
เอาไป
เดี๋ยวให้หนูถ่ายหน้าปกก่อนเนี่ย เดี๋ยวเด้อ
ไปเองก็ไปนั่งติดปันปันกูจะถ่ายแล้วปกเอง
เออ
ไปนั่งเลยไป อาเจ็ดไปนั่งเลย
พาสาวๆมาเที่ยว
อ้าวตาย
ไอ้ไม่นั่งด้วยไอ้ถ่ายไปนั่งด้วยไปสี่คนไป
โอ้ย พี่การอะไรกันมาถ่ายเหรอเอานั่งตักกัน
เออไป เออต้นไป
เอาตัน
นั่งนั่งนั่ง หนึ่งสองสาม โอเคไป
อ๋อ
นั่ง
ใส่ได้ใส่ได้อย่าของ
ได้ของไป
เออ
ท้ายได้ของแปดล่ะ
อ่ะ
อ้าวหนึ่งสอง โอเค พี่น้องครับคลิปนี้กินข้าวก็ได้พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งอีกคลิปไม่ยางตลาดเนาะ
ได้ ได้
ได้นั่งท้ายรถเมื่อกี้นะส่งอะไรเด้อสิไปลงโพด
โอ้ได้เลย
เอาตลาด
มาร้านห้องอยู่พี่
งานตลาดรับจำประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วครับ
แม่สีขาวจ้ะแม่หนูอยากกินข้าวมีหมูกรอบไหมคะ
อำเภอแดงกัมพูชา
เนี่ยผมบอกเนี่ย
ครับพี่น้อง
หนูเอาเย็นตาโฟวุ้นเส้นค่ะพิเศษนะคะ
พิเศษ พิเศษเครื่อง ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ต้มยำนะคะ
ไม่
ซ้อ
ว่าท่านได้เป็นซออยู่
เอิ้นไว้เตรียมไว้
ซ้อ
เตรียมพร้อมไว้
ว่าท่านได้เป็นซออยู่
เป็นหยังสัน
ตอนนี้เป็นอะไรนะ
ฮะ
ตอนนี้เป็นอะไรพี่สุนะ
เป็นอะไรนะ
ยังไม่ได้เป็นซอ ไม่ขี่
อะไร
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกการติดตามอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมอย่ากดขำโฆษณา
ฝรั่ง
เอาไปต้มก่อนแล้วกัน
เด้อเป็นกำลังใจให้ปันปันแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยครับผมสวัสดี
เมียฝรั่งครับ ต้มไปก่อนแล้วกัน
เมียฝรั่ง
ค่ะ